Think I need a few more lessons.
สวัสดีค่ะทุกคน Good Morning Monday นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่ 7 หรือ 8 แล้วเนาะ เดือนมีนาคมนะคะ ก็ตามหัวข้อเลยค่ะ ตามหัวข้อเลยเนาะว่า กินโบต้าพีทำไม โบต้าพี โบต้าพีตัวนี้ โบต้าพีคืออะไร คืออะไร พี่เจนเคยไลฟ์นะคะ เคยไลฟ์สดไปแล้ว เกี่ยวกับโบต้าพีตัวนี้นะคะ ก็ง่ายๆสั้นๆเลยนะคะ ตัวนี้คือโปรตีนพืช 100% ค่ะ เป็นโปรตีนจากธัญพืช 100% นะคะ ก็คือธัญพืชก็คือ มีถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วขาวเนาะนะคะ แล้วก็การสกัดของเขาเนี่ย ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าไฮโดรไลซิสนะคะทุกคน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ ใช้แรงดันของน้ำกับอากาศนะคะ แล้วก็ ย่อยตัวโปรตีนตัวนี้นะคะ ให้มีโมเลกุลเล็กนะคะ อยู่ในรูปของกรดอะมิโน แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอตัวถั่วตัวนี้4ตัวนี้นะคะ <coughs> ทำการเขาเรียกทำการย่อยแล้วมันก็จะได้เป็นผงนะคะ เป็นผงของตัวโปรตีนถั่วตัวนี้นะคะ แล้วก็มาอัดในรูปแคปซูล อัดในรูปแคปซูลเนาะ ตัวแคปซูลเนี่ยทุกคน ตัวนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการทานนะคะ ของการทานยาทุกชนิดหรือว่าแคปซูล แคปซูลตัวนี้นะคะ ทุกคนแค่2เซน นะคะ ขนาดแค่2เซนเท่านั้นเอง 2เซน แล้วก็ทานง่ายมากเลย ถามว่า กินทำไม กิน โปรตีนเสริมเนี่ยทำไมนะคะ กินโปรตีนหลักอย่างเดียวพอไหม โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่เจนจะพาทุกคนนะคะ ทำความเข้าใจนะคะ ทุกคนก็คือคนที่อยู่ในเฟซพี่เจนนะคะ เป็นเพื่อนที่ติดตามกันมา เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้จะมาให้ความเข้าใจนะคะ เพราะว่าพี่เจนก็ทานโปรตีนถั่วโปรตีนเสริมตัวเนี้ยทุกวันค่ะ ทุกวันแล้วเราก็โปรตีนหลักพี่เจนก็ยังทานอยู่พวกเนื้อนมไข่อะไรพวกนี้นมไม่ได้ทาน เพราะว่านมวัวพี่เจนทานไม่ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เจนขออ่านโน้ตนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการตกหล่น เพราะว่าข้อมูลในเรื่องของอาหารเสริมอะไรพวกนี้นะคะ พร้อมกับคุณประโยชน์เนี่ย มัน ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลทางด้านวิชาการ โอเคไหมคะทุกคน ก็เดี๋ยวพี่เจน ขออ่านโน้ตนะคะ ให้ฟัง กินโปรตีนโบต้าพี กินโบต้าพีทำไม โบต้าพีก็คือโปรตีนถั่ว นะคะ สกัดจากถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วขาวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่เจนขอเขียนคำว่าสวัสดีก่อนนะคะ ไม่รู้ว่า Facebook เรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรเพราะว่าสวัสดีค่ะ Good morning Monday นะคะ โอ้ว้าว เรามีวันนี้ต้องไปหาหมอ กินโบตาพีทำไมนะคะ อย่างแรกทำความเข้าใจกันก่อนโบตาพีหรือว่าโปรตีนพืชนะคะ โปรตีนถั่ว ตัวนี้นะคะ เป็น plant base เป็น plant base นะคะ โปรตีนจาก plant base นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาลดน้ำหนักใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นกินแล้วในเรื่องของอาการใจสั่นคอแห้งนะคะ มึนหัวมึนงงอะไรพวกนี้นะคะที่ คนที่เคยทานยาลดความอ้วนมาก่อนอ่ะจะมีอาการเหล่านี้นะคะ แล้วก็จะคุ้นเคยดีนะคะ กินโปรตีนถั่วตัวนี้ไม่มีอาการนี้นอกเสียจากว่าเราดื่มน้ำน้อยนะคะ เราดื่มน้ำน้อย เพราะว่าโปรตีนตัวนี้มันเป็นโปรตีนที่เข้มข้นนะคะ แล้วก็ดูดซึมได้เลยในระดับเซลล์นะคะ หลังจากที่เราทานไปแล้ว 5 นาที นะคะ ตัวโปรตีนตัวนี้เขาจะแตกตัวในลำไส้เล็กนะคะ แล้วร่างกายเนี่ยดึงไปใช้เป็นพลังงานในการเผาผลาญในการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น ในแต่ละวันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น น้ำต้องดื่มให้ถึงก็คือ 2 ลิตรถึง 3 ลิตรนะคะ ตอนเช้าดื่ม กลางวันดื่ม ตอนเย็นดื่ม คือดื่มระหว่างวัน basically นะคะ ดื่มน้ำระหว่างวัน แล้วดื่มน้ำยังไงถึงจะได้ประโยชน์นะคะ ก็คือดื่มระหว่างวันดื่มทีละน้อย ไม่หิวกระหายก็ต้องดื่มค่ะ ทุกคนโอเคไหม นะคะ ทีนี้ โบต้าพีนะคะ เรารู้แล้วว่ามันเป็นโปรตีน มันไม่ใช่ยานะคะ เวลาลูกค้าแบบว่าทักมาถามพี่เจนก็จะถามว่าพี่เจน ยาพี่เจนอะขายยังไง ไม่ใช่ยานะคะ โปรตีนกับยามันคนละส่วนกันนะคะ โปรตีนถั่วโบต้าพีไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ แต่จะเป็นสารอาหาร สารอาหารก็คือกรดอะมิโน 18 ตัว ในทุกๆแคปซูลเราจะได้ เราจะได้กรดอะมิโน 18 ตัวนะคะทุกคน นะคะ เราจะได้กรดอะมิโน 18 ตัวนะคะ เป็นสารอาหารที่ช่วยสนับสนุนให้กล้ามเนื้อ ทุกคนให้กล้ามเนื้อนี้นะคะ ให้กล้ามเนื้อพัฒนาได้ดีขึ้น ฟื้นฟูเร็วขึ้นนะคะ กระชับขึ้น เมื่อเรามีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ โปรตีนที่ได้จากโปรตีนถั่วโบต้าพีตัวนี้นะคะ นะคะ อกไก่หรือไข่ขาวจะทำหน้าที่คล้ายกันนะคะ ทานแทนกันได้ ทุกคนทานแทนกันได้นะคะ แต่แต่ละตัวก็จะมีรายละเอียดสารอาหารและอะมิโนต่างกันไปนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้ทันทีจากการทานโปรตีนถั่วโบต้าพีตัวนี้นะคะ ก็คือ ความสะดวกสบาย ที่มากกว่าการต้มไก่หรือต้มไข่ขาวแน่นอน และที่สำคัญคือไม่ต้องมานั่งเคี้ยวค่ะทุกคน คือแบบใส่ปากนะคะ ใส่ปาก วันนี้พี่เจนจะทานโปรตีนถั่วนะคะ ก่อนออกกำลังกายเนี่ย 2 แคปซูล 2แคปซูลเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้แบบว่า นอนไม่หลับเมื่อคืนนอนไม่หลับอาจจะเป็นเพราะว่ากาแฟด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ มันนอนไม่หลับก็ดูพี่เจนก็นั่งดูเขาเรียกอะไรอ่ะนั่งดู ซีรีส์ต่างๆ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้พี่เจนจะทานโปรตีนถั่วนะคะ ก่อนออกกำลังกายพี่เจนจะทานโปรตีนถั่วก่อนออกกำลังกายนะคะ
Go, Texas, go! I want it too!
นี่ถามว่าโปรตีนนั้นสำคัญชะไหนนะคะทุกคนโปรตีนเนี่ยทุกคน มีส่วนสำคัญมากในการลดน้ำหนักลดไขมัน นะคะและสามารถรักษาหุ่นสวยๆไว้ได้ในระยะที่ยาวกว่าโดยโปรตีนจะช่วยในช่องทางหลักๆดังนี้นะคะทุกคนก็คือ อันแรกเลยนะคะ1โปรตีนถั่วโบตาพีนะคะช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะโปรตีนมีผลให้ฮอร์โมนคุมความหิวเลปตินเพิ่มขึ้น นะคะเราก็จะอิ่มนานขึ้นนะคะ นะคะเดี๋ยวขอโน้ตตัวต่อไปนะคะขอโน้ตตัวต่อไปมันต้องอ่านจากโน้ตนิดนึงค่ะทุกคนเพราะมันเป็นข้อมูลทางวิชาการเนาะนะคะทีนี้พอเรารู้สึกอิ่มนานขึ้นนะคะเมื่อเราทานโปรตีนถั่วตัวนี้นะคะแทนการทานขนมหรือของว่างอื่นๆจะทำให้เราได้รับพลังงานที่ได้รับจากแหล่งที่ดีกว่าความถี่ในการหลุดจากไดเอทก็น้อยลงค่ะคุมอาหารได้ต่อเนื่องนานขึ้น ช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยพี่เจนก็จะทานตัวโปรตีนถั่วตัวนี้นะคะ2แคปซูล นี้คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่าทานแล้วอ้วนบวมถ้าใครทานแล้วอ้วนแล้วบวมนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะแปลว่า นิสัยการกินของเราเราไม่ได้เปลี่ยนนิสัยการกินของเรายังเหมือนเดิมเนาะคือกินของหวานกินของมันของทอดเท่าเดิมโบต้าพีก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะทุกคนเนี่ยเป็นคำตอบว่าทำไมหลายๆคนกินแล้วไม่ได้ผลเพราะว่า นิสัยการกินยังเหมือนเดิมกินของหวานๆทอดๆมันๆค่ะทุกคนอันนี้คือพี่เจนอะเป็นคนที่แบบชอบกินอาหารเหล่านี้จริงๆนะคะแต่พอมาทานโบต้าพีมาทานโปรตีนถั่วแล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยทุกคนของเหล่านี้พี่เจนยังทานอยู่แต่เราทานน้อยมากน้อยมากๆส่วนใหญ่พี่เจนจะเน้นโปรตีนเน้นผักเน้นผลไม้แต่โปรตีนนี่คือแบบว่าจะมีทุกมื้ออาหารเนาะรวมทั้งโปรตีนถั่วตัวนี้ด้วยนะคะอย่างที่2รักษามวลกล้ามเนื้อไม่ให้สลายไปและช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มากขึ้นได้ซึ่งการมีมวลกล้ามเนื้อนะคะที่มากจะทำให้ร่างกายใช้พลังงานต่อวันได้ดีขึ้นการที่มีกล้ามเนื้อที่มากของสาวๆนั้นจะไม่ได้ใหญ่เป็นกล้ามปูแต่จะทำให้หุ่นดู firm สุขภาพดีมันไม่ย้วยค่ะทุกคนนี่การทานโปรตีนถั่วบวกกับออกกำลังกายเนี่ย ที่ P'Jen ทานให้ดูแล้วก็ทำให้ดูคือออกกำลังกายให้ดูนะคะ ก็คือมันจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อค่ะ ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเพื่อให้เราเผาผลาญได้มากขึ้นค่ะทุกคน กล้ามเนื้อยิ่งมีมากนะคะ ระบบการเผาผลาญของเราก็จะดีมากขึ้นเท่านั้นเหมือนเป็นการสร้างเตาเผาค่ะทุกคน นี่พอแบบการมวลกล้ามเนื้อของเราที่เรามีมากเพียงพอนะคะ การทานโปรตีนถั่วนะคะ การทานโปรตีนเราก็ยังทานต่อเนื่องอยู่นะคะ ทุกคนเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้นะคะ การออกกำลังกายจะน้อยลง นี่ P'Jen ไม่ได้ออกกำลังกายมา เมื่อวานไม่ได้ออกเลย เมื่อวานออกนิดเดียวประมาณ 2-3 นาทีแค่นี้เองแค่เขาเรียกว่าขยับเลยแหละงั้นเดี๋ยววันนี้ไลฟ์เสร็จนะคะ P'Jen จะไปออกกำลังกายเนาะ นี่ทำไมต้องเป็นโบตาพีทำไมจะต้องเป็นโปรตีนถั่วตัวนี้ที่แบบขายดิบขายดีสวนกระแสเลยจริงๆนะคะ นี้ต้องบอกว่า เราต้องการโปรตีนเนี่ยอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยเนี่ย 0.7 กรัมนะคะ ต่อ 0.7 กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล เช่นถ้าเราหนัก 60 กิโล เราควรทานโปรตีนให้ได้อย่างน้อย 42-45 กรัมต่อวันนะ นี่ทานโปรตีนเยอะดีอย่างไรให้ย้อนกลับไปดูด้านบนนะคะทุกคน
The Statue of Liberty, New York.
นี้เรามาดูว่าอกไก่1ขีด อกไก่1ขีดให้โปรตีนประมาณ 25 กรัม ไข่ขาว 1 ฟอง ให้โปรตีนประมาณ 5 กรัมนะคะ โยเกิร์ตไขมันต่ำหรือว่านมพร่องมันให้โปรตีนประมาณ 9 กรัมนะคะ โบต้าพี1แคปให้โปรตีนประมาณ 20 กรัม อันนี้อ่านจากโน้ตนะคะทุกคน ที่ให้ทานโบต้าพีเนี่ย เพราะว่ามันสะดวกและให้โปรตีนเยอะนะคะ อาหารหลักของคนไทยคือข้าวถูกไหม เราโตมากับข้าวถูกปะคะทุกคน และคนไทยทานโปรตีนน้อยมาก เรามักพบว่าในแต่ละวันเนี่ย เราทานโปรตีนไม่พอนะคะ ทานโปรตีนไม่พอ แถมยังมีไขมันและคาร์โบไฮเดรต คำว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าคนไทยบางคนนะคะ ไม่ได้เหมารวมว่าคนไทยทั้งหมดนะคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ P'Jen ขอเป็นแบบว่า คือคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะได้รับโปรตีนน้อยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวมันไก่1จานได้ไก่ครึ่งขีดก็คือแค่ 12.5 กรัมเองทุกคน ที่เหลือก็คือไขมันล้วนๆถูกปะนะคะ ที่เหลือไขมันล้วน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นได้หมู 5-6 ชิ้น โปรตีนก็ประมาณ 10 กรัม เนาะ ยำวุ้นเส้นได้โปรตีน 5 กรัมนะคะ ทีนี้ก็คือคำนวณเอาว่าเราต้องกินแค่ไหนอะเราต้องกินโปรตีนไอ้จากเนี่ยโปรตีนหลักเนี่ยแค่ไหนทุกคน กินเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไป ถ้าวันไหนเราทานโปรตีนได้ตามเป้า เราก็ไม่ต้องทานโปรตีนตัวนี้ค่ะทุกคน เข้าใจก็ไม่ต้องทาน แต่โดยส่วนตัวพี่เจนเนี่ยพี่เจนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบในแต่ละวันอะเรารู้ว่าโปรตีนที่เราทานไปเนี่ยมันไม่เพียงพอ energy มันไม่พอค่ะทุกคน energy ไม่พอนี่พอเราทานโปรตีนถั่วตัวนี้เสริมเข้าไปนะคะเสริมเข้าไปในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายมันก็ใช้หมดโปรตีนมันก็ใช้หมดทุกคนเข้าใจไหม นี่ถ้าวันไหนเราทานโปรตีนได้ตามเป้าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องทานตัวนี้หรือใครที่ทานอาหารหลักนะคะทานโปรตีนได้ถึงตามที่พี่เจนแบบว่า เรียกว่าอ่านละกันอ่านให้ฟังนะคะอย่างเช่นข้าวมันไก่1จานได้ไก่ครึ่งขีด 12.5 กิโลกรัมแล้วถ้าเราน้ำหนักตัว60กิโลเนี่ยทุกคนเราต้องได้โปรตีนอะ42-45 กรัมถูกไหม ถูกไหมคะ ทีนี้ ทีนี้นะคะทุกคน ทีนี้ถามว่าตัวโปรตีนเนี่ยคือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้โปรตีนแบบว่าไม่พออ่ะเราได้โปรตีนไม่พอความต้องการนี่เลยค่ะพี่เจนแนะนำเราพกตัวนี้นะคะไปที่ทำงานนะคะอยาก ในที่ทำงานนะคะเราก็ทานโปรตีน วิธีการทานโปรตีนของพี่เจนพี่เจนจะทานตอนเช้า2แคปซูลหรือ3แคปซูลหรือ4แคปซูลแล้วแต่ว่าวันไหนที่เราแบบว่าต้องการได้พลังมากน้อยแค่ไหนเนาะทุกคนนะคะวันนี้พี่เจนทาน2แคปซูลแล้วก็เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายพี่เจนเลือกทานโปรตีนถั่วโบต้าพีนะคะบวกกับการออกกำลังกายนะคะจากประสบการณ์ที่ทานโปรตีนถั่วมาได้ปีกว่าแล้วเนี่ยปี3หรือ4เดือนแล้วเนี่ยทุกคน นะคะเรารู้สึกว่า หุ่นเราเนี่ยมัน firm กระชับมากขึ้นนะคะเรารู้สึกเราแข็งแรงขึ้น เราแข็งแรงขึ้นทุกคนปีที่แล้วนี่คือไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยเลยมีแบบเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยทุกคนพี่เจนแบบพยายามออกกำลังกายทุกวันพอเราแบบว่าทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายพี่เจนรู้สึกมันได้พลังงานมันรู้สึกมันมีพลังมันมี energy ในการออกกำลังทุกคนแล้วก็ทำให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สนุกค่ะทุกคนแล้วก็สนุกนะคะเหมือนกับที่พี่เจนมาไลฟ์สดที่พาออกกำลังกายเนาะ เอาเป็นว่า motivate ทุกคนออกกำลังกายดีกว่านะคะทีนี้ก็ วันนี้นะคะพี่เจนก็จะมาแชร์ให้ฟังเท่านี้ว่า มาแชร์ให้ฟังเท่านี้ค่ะทุกคนว่า กินโบต้าพีทำไมนะคะ แล้วก็ถ้าเรากินอาหารหลักที่แบบครบถ้วนสมบูรณ์นะคะโปรตีนเสริมก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยแบบฉันกินแบบโปรตีนต่อวันเนี่ยมันไม่น่าจะถึงเนาะมันไม่น่าจะถึงเราก็จัดโปรตีนถั่วตัวนี้นะคะซึ่งแป้งไม่มีไขมันไม่มีค่ะทุกคนเราก็ดูดซึมได้เลยใน5นาทีหลังจากที่เราทานเนาะนะคะถ้าเรามีน้ำหนักตัว60กิโลเนี่ยเราควรทานโปรตีนได้อย่างน้อย 42-45 กรัมต่อวันนะคะ ทุกคนโอเคไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่าไลฟ์สดนี้นะคะ ก็จะให้ความกระจ่างความเข้าใจกับหลายๆคนนะคะ ที่มีคำถามในเรื่องของโบตาพีคืออะไรแล้วทานทำไมนะคะ การทานโปรตีนหลักเนี่ย ถ้าทานเพียงพอแล้วโปรตีนเสริมก็ไม่จำเป็นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าระบบดูดซึมของร่างกายเราดีอยู่แล้ว โปรตีนเสริมก็ไม่จำเป็นค่ะทุกคน แต่สำหรับตัวพี่นะพี่รู้ว่าโปรตีนของเราเนี่ยนะคะ ที่เราได้ในแต่ละวันมันไม่เพียงพอ พี่เจนก็ทานโปรตีน ซึ่งอันนี้สะดวกมากแป้งไขมันไม่มีนะคะ แล้วเป็นโปรตีนพืชนะคะธัญพืช 100% เลย โอเค ใครที่มีคำถามใดๆ หรือว่าอยากลองโปรตีนพืชตัวนี้นะคะ ส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็พี่เจนจะไขข้อปัญหาข้อสงสัยนะคะ หรือว่าสิ่งที่เป็นกังวลใจนะ ตลอดจนใครที่แบบรับโปรตีนไปแล้วนะคะ แล้วอยากมีหุ่น fit firm กระชับนะทุกคนทานด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ควบคุมอาหารไปด้วยหวานๆมันๆทอดๆนะคะ ลดลงถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็แบบนิดๆหน่อยๆได้นะคะ แต่การออกกำลังกายและการทานโปรตีนให้ถึงกับคนที่อยากมีหุ่น fit firm เนี่ยทุกคนอันนี้จำเป็นค่ะ โอเคสำหรับไลฟ์นี้นะคะ พี่เจนมาคุยเท่านี้นะคะทุกคนแล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์สดหน้า เดี๋ยวออกกำลังกายง่ายๆ 30 นาทีนะคะ วันนี้นะคะมีลิงก์นะคะ มีลิงก์สำหรับท่าออกกำลังกายง่ายๆเลยค่ะ พี่เจนฝากไว้ที่หน้าเฟซโอเคสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ